เอาทุกอัน
ฮึบ
เอาทุกเม็ด
ฮึบ
เก็บให้หมด
ฮึบอย่าแซง
เอาแล้ว
อย่าแซง
นี่เก็บไปหมด <laughs> จึ๊บจึ๊บ
อย่าแซง
เอ้ยพี่เอกพี่เอกติดพี่เอกติดพี่เอกติดอ้า
พี่เอกเต้นน่ะ
พี่เอกหล่นไปซะแล้วอ่ะก็พี่เอก
เต้นแท้มากๆเลยอ่ะดูดิ
พี่เอกชนะไปตะกี้ไง
โอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะโอ้โหได้ที่หนึ่งโหพี่ฝนจะต้องขึ้นไปยืนบนนั้นบ้างนะจอร์จจะเชียร์ใจขาดได้เลย
เอางั้นเลยเหรอ
เออโอเคจอร์จโอเคแกเป็นกำลังใจให้ฉันฉันก็ดีใจละวันเนี้ย
<laughs> ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Shortcut Obby
ขออีกรอบได้ไหมอ่ะพี่ฝนยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ
อ้าว
เอาใหม่นะ1 2 3สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Shortcut Obby
เกมจะสนุกขนาดไหนดูเหมือนว่าพี่เอกของเราอ่ะจะเล่นไปแล้วด้วยสิแถมได้ที่หนึ่งด้วยนะดูนั่นสิโอ้โหตัวใหญ่เบ้อเร่อมากเลยอ่ะพี่เอกเก่งมากเลยนะเนี่ย นี่ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะทำอะไรให้ดูทำอะไรให้ดู
ไหน
คอยดูนะปิ้ว
เข้ามั่งดิ เฮ้ย
ลอยละ
โอ้ โอ้มันให้ความรู้สึกว่า
โอ้โหระเบิดอีกรอบนึงอ่ะเฮ้ยพี่ฝนโดนระเบิดควงสว่าน
อะไรอ่ะ3 2 1 0ตูมโอ้โหปิวอ่ะ
ปิวเลยอ่ะโอเคเกมจะเริ่มในอีก3วินาทีพี่เอก
เฮ้ย
พวกเรา
เอาไป
มาแล้ว เข้าเตรียมพร้อมเรามาแข่งกันดีกว่าเกมนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ
มันก็ต้องแข่งกันอยู่แล้วไปแล้วพี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
ทำไมพี่ฝนไม่ได้สักอันนึง
พี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
นี่พี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้วปึ๊บ
ทุกคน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 รอเดี๋ยว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตึ๊ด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 เอ้ยหล่นโท ไม่พอ
เอ้าไม่พอ
ตายเลย โหอ้าว auto
แล้วก็ไม่บอกเอ้า auto มาแล้วเหรอ
auto auto auto
โอเคโอเคโอเคดูเหมือนว่าพี่ฝนอาจจะโดนบังนะเนี่ยเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นกันใหม่ดีกว่า
auto หลุดโอ้โหดูสิเพื่อนเราชนะแล้วนั่นเห็นไหมใส่แมสด้วยนะ
นั่นไงโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะเต้นอย่างเท่พี่ฝนอยากขึ้นมายืนบนนั้นมั่ง
มีที่สามนี่ยืนเอง เอา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะครับ
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
มาแล้วโก้โอ้ยตัดหน้าด้วยเป็นไงฟืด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 ตัดหน้าด้วย เดี๋ยวพี่เอกเอาของกันปั๊บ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 ปื๊ดตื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 ด
ปื๊ด
พี่ฝนตัดหน้า
พี่ฝนปื๊ด
พี่ฝนตัดหน้าพี่เอกไปแล้วอึ๊บอึ๊บ
นี่นี่นี่
เอานี่อันนี้
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด ปืดปืด ปืดอย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็ว
เฮ้ยมีคนนำ
เฮ้ยเพื่อนนำไปแล้วอ่ะ
มีคนนำไปแล้ว
เฮ้ยเพื่อนนำไปแล้ว
มีคนนำไปแล้ว
ปืด โอ้ ได้ที่สองแน่เลย
อ้าววิ่งตัดหน้ากันเฉยๆเลยโธ่ โดนตัดหน้า
โอ้พี่ฝนได้ที่สองอ่ะคราวเนี้ย
โอ้
เลยไม่ได้เต้นเลยไอเราก็นึกว่าจะต้องแบบเก็บของไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าพี่ฝนจะตัดหน้าทุกคนเลยเชื่อได้ว่าพี่ฝนต้องชนะแน่นอน
ดูน้องตอเบอรี่เขาได้อีกแล้วอ่ะ
มาแล้ว
รอบนี้พี่เอกต้องชนะ
มาแล้วปืด
ไปแล้วตัดหน้าให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดทุกคนอึ๊บอึ๊บ
ทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ฝนมาแล้วพี่ฝนมาแล้ว
ไปแล้ว
ปืด ปืดปืด
พี่เอกโดนแย่งพี่เอกโดนแย่งหมดเลยกืดไปแล้วไปไม่ได้
ปืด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 
โอ้เราโดนแย่งเก็บไปหมดเลยอ่ะ
มาแล้ว ปืดมาแล้วพี่ฝนชนะคราวนี้พี่ฝนชนะแน่นอนปืด
ไม่ได้หรอกใครจะยอม
ยาวยาว
ใครจะยอม
กันไป
ใครจะยอม
ยาวกันไปยาวกันไปปืดปืด ไปแล้ว
ใครจะยอมใครจะยอม
ปืด
โอ้พี่เอกโดนแย่งอ่ะ
ปืดเลยปืดปืดปืดไปเลยปืด ปืดไปแล้ว
พี่เอกโดนแย่ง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 ปะทอ โอ้
อะไร
กันเนี่ย
ปืดปืด
โอ้พี่เอกโดนแย่งอ่ะแล้วดูพี่ฝนดิ อะไรเนี่ย แย่งกันเฉยเลย
เย้ เป็นไงเป็นไงอะโถอะโถเอ้ยมาแล้ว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 
มีความหนักหนาสาหัสในการแย่ง
ปืดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
งานนี้ไม่มีแล้วพี่น้อง
ไม่มีทาง
เฮ้ย
ไม่มีทาง
แล้วทำไมเดี๋ยว
หมด
เฮ้ย
หมด
เฮ้ย ทำไมอะ
เฮ้ย
แล้วขนมชั้นที่พี่เอกอุตส่าห์เก็บมาโอ้โห
โอ้โหโอ้โหเราโดนไงโดนเฮ้ยเกือบไปเกือบไป
เราก็ถืออยู่แล้วมันหายไปไหนอะ
มันหายไปหมด
หายไปจากมืออะ
หมดเลยปืด
หายเฉยอะ
เห็นไหม winner สบายใจ โอ้โหพี่ฝนเก่งมากเลยเนี่ยชนะสองตาแล้วพี่เอกสู้ไม่ได้เลยสักตาเดียว
พี่ฝนเบียดเฉยเลยขี้โกง ไม่ได้แล้ว
มาอีกรอบ
งานนี้ไม่มีคำว่ายอมกัน
ไม่มีไปแล้ว
ไปแล้วเอาสีแดงแล้วเอาแล้วทำไมสีแดงของพี่เอกมันหายไปไหน
ปืดมาแล้วทุกคน โอ้วิ่งกันเร็วมากวิ่งกันเร็วมาก วิ่งกันเร็วมาก ไปแล้วไปแล้ว ฮัลโหล
พี่เอกตัดเข้านี่แล้ว เดี๋ยวขอจำนวนเยอะๆไว้ก่อน ชักอันตราย
เฮ้ยอย่า เฮ้ยพี่เอกอย่า
อะไรอะ
อย่าแซงเราไป
ไม่ได้ตอนนี้รู้สึกเสียสมาธิสุดๆฮึบปืด เอาแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วจ้า เอ้ยนั่นทำไมน้องคนนี้เขาเอาแท่งอะไรมาด้วย นี่เป็นไงยืนบนระเบิดโชว์ ปั๊มโว้ย อ่ะ อะโช
เฮ้ยพี่ฝนไฟไหม้
ไฟไหม้ขาเหรอ
ไฟไหม้ขา
เอาน้ำดับสิ คราวนี้แหละพี่เอกไม่ยอมหรอก
ปืด
เอาแล้วเอาสีฟ้าก่อนเลยปุ๊บปืดตุ๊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 ดนี่อ้อมเข้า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 นี่แล้วมานี่ อ้อมเข้านี่แล้วมานี่นี่ แหมไปต่อไปต่อ
โอ้ไม่
ขยับต่อไม่รอนะ
ปึ๊บไปเลยไปเลยไปเลยพี่ฝนไม่พอเก็บปัง
ไม่พอ
ออกมาแล้ว หล่นนะดิเมื่อกี้
อ้าวหล่นไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วหล่นไป
งั้นพี่เอกเข้านี่เลยแล้วกัน
ปุ๊บ นี่ระเบิดระเบิดใส่เอกสู้
ๆเฮ้ยโหตรงนี้เร็วมาก อ้าวแต่อ้อมได้นี่ ชนะแล้ว
ชนะแล้วเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเรารอเพื่อนอยู่เนี่ยอ้าวไม่มีเพื่อนงั้นเราไปแล้ว โอ้ชนะ3 ครั้ง
แท่งด้วยอ่ะ
อ้าวสงสัยจะบั๊กติดมาด้วย อ้าวโบนัสดีจ้า
เฮ้ยพี่เอกตรงนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยอ่ะ เฮ้ยมียูนิคอร์นน่ารักมาแล้วเหรอโอเค
เฮ้ยนี่เขามีแถมมาด้วยอ่ะเขาก็โกงอะดิ
ยาพี่ฝนกินเรียบพี่ฝนกินเรียบ
เอ้ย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 เพกหล่นเพกหล่นเพกหล่น
ฝนกินเรียบ
โอ้
ยา
เฮ้ยเพกไปทางนี้ดีกว่า
ปืด
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอันตราย
ปืด ปืด
เอาแล้วกระโดดกระโดด ขอตัดหน้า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 อึดอึดไปแล้วจ้าฮึบฟ้าบเอาทุกอัน
ฮึบ
เอาทุกเม็ด
ฮึบ
เก็บให้หมด
ฮึบอย่าแซง
เอาแล้ว
อย่าแซง
นี่เก็บไปหมด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
แซง
เอ้ยพี่เอกพี่เอกติดพี่เอกติดพี่เอกติดอ้า พี่เอกติดขอโทษ เฮ้ยทำไมการโธ่ อะไรกันเนี่ย ไปก็ไม่ได้ด้วยเอาบักเฉยเลย โอ้โหซาออกตัวนำทำไมทำอย่างนี้ติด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  โธ่ นี่ โอ้โหขึ้นนำเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่เต้นโชว์ไปกันละ
เซ็งเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอากลางดีกว่า เพราะว่าตรงกลางนี่จะได้เปรียบป๊าบตัดหน้าตัดหน้าตัดซ้ายตัดขวา
ไม่มีทาง
ตัดหลังฟ้าบไปแล้วเอากองนี้ กองนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปไม่รอดไปไม่รอด
เพื่อนดันเรา
มันไกลมาก
ไม่ได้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 
นี่นี่เอาหมด
ตัดหน้าเรา
นี่แล้วเข้านี่เข้านี่เข้านี่แล้วเข้านี่เข้านี่แล้วโอ้ยมานี่มานี่มานี่ปึ๊บปึ๊บเข้านี่ดีกว่า
ไปคนละทาง
นี่
ไปคนละทางดีกว่าแน่นอน
นี่แน่นอนแน่นอนนี่พี่เอกเอานี่แน่นอน พี่เอกเอานี่แน่นอน พี่เอกเอาเนี่ยแน่นอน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 เอ๊ โอ้ยถึงกับไอเลยอ่ะ
เหนื่อย
อุ้ย
โอเคเอาเราเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่าสำหรับเกมนี้โอ้โห กำลังมันเลยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่ฝน
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ารักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ
อย่าน้ำอย่าน้ำขอไปมั่งขอไปมั่ง
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยโดนเอาไปหมดเลยโดนเอาไปหมดเลย
แต่พูดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โดนเอาไปหมดเลยหล่นโอ้
ยเมื่อกี้เราเกือบหล่นเกือบหล่นไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
วู้ฮู้
โอเค
บ๊ายบายจ้า ขู่โบนัสมาที่2น้ำนะ ใช่น้ำไหมนั่นน่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ